GPT-5 ใช้หาเงินทันทียังไงได้บ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับนะเริ่มต้นนะครับในการที่จะใช้งานตัวที่เป็น GPT 5 นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้คือใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่คือหน้าต่างนะครับของตัวที่เป็น GPT 5 หรือว่า GPT 5 นะครับ จริงๆนะครับตัว ChatGPT เนี่ยนะครับนะมันก็สามารถที่จะใช้งานเนี่ยได้แล้วนะครับนะอ่ะโอเค เรามาดูนะครับตัวที่เป็น GPT 5 นะครับ อันนี้คลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถเลือกโมเดลอื่นๆ ได้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น Thinking นะครับ แล้วก็ตัว Pro นั่นคือคนที่จ่ายเงินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณก็จะได้เลเวลต่างๆ ไปนั่นเองนะครับ ข่าวดีครับ ChatGPT นะครับทาง OpenAI เขาบอกว่าคุณสามารถใช้ตัว ChatGPT 5 เนี่ยนะครับได้ฟรีนะครับนะแต่ว่าเขาก็จะมีจำกัดอยู่นะก็ค่อยที่จะปล่อยออกมาให้ใช้ฟรีในแต่ละประเทศนะครับ แต่ในส่วนนี้นะครับคนที่ได้ใช้นะครับนะแบบตัวที่เป็น GPT 5 เนี่ยนะครับนะก็เขาก็ค่อยปล่อยมาซึ่งตัวผมเองนะครับก็ได้เริ่มใช้แล้ว เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปใช้งานกันเลยนะผมจะเริ่มต้นจากตัวที่เป็น GPT 5 ก่อนนะครับอ่ะอันนี้ก็ขึ้นต้นมาเลยนะครับ เขาก็บอกว่ามานะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าหน้าต่างนี้เลยนะครับ ผมนะฮะจะถามมันก่อนแล้วกันนะคำแรกว่า GPT 5 เนี่ยคืออะไรนะครับGPT 5 นะครับ คืออะไรนะฮะ สำหรับคนที่มือใหม่นะครับ อาจจะไม่รู้จักเลยนะครับว่าเอ๊ะนะครับ มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ นี่แน่นอนครับ เขาบอกว่าตัวนี้นะครับนะมันมีจุดเด่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ จุดเด่นของตัว GPT-5 นี่ก็คือ ความคิดเชิงลึกเขาคือสามารถที่คิดได้ลึกขึ้นนะครับ มี multi model นะครับรองรับการสื่อสารด้วยข้อความภาพเสียงและวิดีโอในระบบเดียวกันวู้มันว้าวเลยนะครับนะ มีระบบกลางอัจฉริยะนี่ครับโอ้โหเจ๋งมากนะครับ มีเวอร์ชันอะไรบ้าง mini nano Pro แล้วก็ Thinking 5นะฮะ แล้วก็โหมด Pro ขั้นเทพสำหรับผู้ใช้ Pro นะครับนะ ได้สิทธิ์ไม่จำกัดรวมถึง GPT-5 Pro แล้วก็ GPT-5 เนี่ยนะครับ Thinking โอ้ มีเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาแบบแนะนำมานะครับนะผมจะให้เขาลองเปรียบเทียบนะครับว่าเอ๊ะนะครับตัวที่เป็นตัวใหม่นะครับกับตัวเก่าเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะเพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับนะครับผมจะดูว่านะครับตัวที่เป็นนะฮะ GPT นะครับ5นะครับนะกับตัวที่เป็น GPT นะฮะ 4o นะครับอ่ะลองดูนะ ต่างกันอย่างไรนะครับ แสดงตารางนะครับ เปรียบเทียบอ่ะผมจะให้เขาดูนะครับว่าเอ๊ะนะครับสองอันเนี้ยมันมีความต่างกันไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างครับเพื่อนๆนะครับนี่นะนี่นะครับเขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ตัวที่เป็น GPT 4o นะครับกับตัวที่เป็น GPT 5นี่นะครับนะมันมีการเปิดตัวนะครับตัว GPT 4o นะครับเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2024 นะครับแล้วก็ผ่านไป 1 ปีเห็นไหมครับทุกคนมันไวมากเลยนะ 1 ปีนี้เหมือนกับโลกนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับทุกคนนะนะฮะเขาบอกว่านะครับความสามารถนะครับนะในการที่ ใช้งานนะครับ จะเห็นว่าตัวที่เป็น GPT-5 เนี่ยนะครับนะทำงานได้มีขั้นตอนที่ลึกกว่าสรุปไปเลยนะครับนะแล้วก็ลดพวกอาการหลอนต่างๆนะครับโหมดการใช้งานนะฮะอันนี้มี Standard กับ Mini นะครับอันนี้จะมี 4 โหมดนะครับ มี Nano Mini Pro แล้วก็ Thinking นะครับเลือกอัตโนมัติตามความซับซ้อนของคำสั่ง ถ้าเกิดว่าคำสั่งที่มันซับซ้อนนะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนโหมดเลือกอัตโนมัติ ผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ จากที่เขาเขียนมานะครับรองรับ multi-mode ครับข้อความภาพและเสียงอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะอันนี้เขาบอกว่าวิดีโอแบบเต็มระบบในโมเดลเดียว โอ้โห มันเจ๋งมากครับ ถ้าเกิดว่ามันสามารถใช้ได้ทุกอย่างแบบว่าครบครันนะครับนะเราก็ไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ ตัว GPT เนี่ยก็จบในที่เดียวนะครับ ความเร็วนะครับ อันนี้เร็วมากในงานทั่วไป อันนี้ก็คือว่าง่ายใช้ง่ายนะครับนะมีเพราะว่าเขามี ตัวที่เป็นแบบนาโนใช่ไหมเร็วมากนะครับ แล้วก็ งานยากก็ใช้ Pro ใช้ Thinking อะไรเงี้ยครับอาจจะช้าลงแต่แม่นยำเห็นไหมคือถ้าเกิดว่ามันเร็วๆเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยแม่นยำถูกไหมถ้าเกิดว่าเขาต้องการความแม่นยำนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยเนี่ย อันนี้ครับความแม่นยำนะครับนะก็ดีอันนี้คือแม่นยำกว่านะครับนะอันนี้ก็จะมีตัวราคาต่างๆนะครับ กลุ่มผู้ใช้งานนะมีฟรีมี Pro นะครับนะ แล้วก็มี plus นะครับอันนี้ตัวเดิมนี่ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว plus กับตัว Pro ที่ผมเคยใช้อยู่นะครับนะแต่ตอนนี้ก็คือว่า ตัวใหม่นะครับมีฟรีมี plus มี Pro แล้วก็มีแบบทีมก็มีเยอะให้เลือกนะครับนะแล้วก็มีแบบการศึกษาด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้เราจะมาเข้าประเด็นว่านะฮะถ้าเกิดว่าตัวที่เป็น GPT 5 เนี่ยนะครับมันจะช่วยหาเงินอะไรได้บ้างนะผมจะถามเลยนะครับนะ นะฮะ ช่วยนะครับนะคิดนะครับวิธีนะฮะ ในการหาเงินได้ทันทีนะฟังนะครับจากนะครับ GPT 5 อ่ะเรามาดูพร้อมกันนะว่านะฮะมันจะมีวิธียังไงในการที่เราจะใช้ตัว GPT 5 เนี่ยหาเงินได้นะต้องบอกว่า ให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะครับนะว่านะครับเราเนี่ยเอามันมาทำเงินเนี่ยได้ไหมเห็นไหมครับเขาบอกว่าสามารถที่จะขาย prompt นะและ workflow เฉพาะทางนี่นะครับใช้ความสามารถของ GPT-5 ตรงนี้นะครับนะในการสร้าง workflow ที่มันซับซ้อนนะครับวิเคราะห์การตลาดนะเขียนโค้ดได้เห็นไหมนี่คุณก็จะเอาไปทำในการหาเงินได้นะทำอย่างไรให้ได้เงินเร็วนะครับเห็นบอกทำ prompt pack แล้วก็ขาย prompt อันนี้คืออันที่1นะครับนะอันที่2ก็คือรับทำวิดีโอนี่นะครับนะใช้ตัวที่เป็น GPT-5 เนี่ยนะครับมี multi-mode เขียนสคริปต์สร้างภาพแปลงเป็นวิดีโอโอ้มันบอกว่ามันสามารถที่จะทำได้นะครับอย่างนี้ก็เอาไปเสนอที่ Fastwork ก็ได้นะเห็นไหม Fiverr หรือว่า Fastwork อันนี้ก็จะเป็นเว็บฟรีแลนซ์คุณก็สามารถที่ทำเงินได้นะครับใช้บริการ AI Research Assistant นะครับนี่ก็คุณอาจจะใช้ตัว ChatGPT เนี่ยนะครับที่เป็น GPT-5 เนี่ยเนื่องมาจากว่ามันมีความสามารถในการที่จะ thinking หรือว่าการคิดในเชิงลึกอะไรนะครับสรุปงานวิจัยนะครับทำ presentation นะครับก็จะรับงานจากนักวิจัยเป็นผู้ช่วยในการทำวิจัยนั่นเองนะครับทำ e-book อันนี้ก็เจ๋งมากๆนะคุณสามารถที่จะทำ e-book โดยการนะฮะใช้ตัว ChatGPT 5 เนี่ยเขียนเนื้อหา จัดโครงสร้างแล้วก็ออกแบบปกต่างๆนะครับแล้วก็ไปอัพขายนะฮะตามเว็บต่างๆได้เห็นไหมตัวอีบุ๊กเนี่ยสามารถที่จะทำเงินแล้วก็ขายได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยครับผมก็จะมีอีบุ๊กอยู่เหมือนกันนะครับชื่อว่าหลับก็รับตังค์ด้วยพลัง Facebook นะครับซึ่งผมก็ใช้ตัวที่เป็น AI เนี่ยช่วยในการเขียนประกอบกับประสบการณ์ที่ผมเนี่ยนะครับทำเงินได้จริงโอเคไหมซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถนำอีบุ๊กเนี่ยไปขายได้แล้วนะครับต้องบอกว่าผมขายอีบุ๊กไปตอนนี้นะครับได้เงินเนี่ยนะครับ5หลักแล้วนะครับทุกคนนะฮะนี่ก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับรับทำแชทบอทโอ้ก็มีเยอะมากนะครับบริการเขียนโค้ดด่วนนะสามารถที่จะใช้ตัวที่เป็น ChatGPT 5เนี่ยครับช่วยในการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดถ้าเกิดว่าใครเนี่ยฮะเก่งทางด้านโปรแกรมนะครับ ทำคอนเทนต์นะสามารถที่จะใช้ ChatGPT นะครับนะตัวที่เป็น GPT 5 เนี่ยครับทำวิดีโอสั้นแล้วก็ไปปล่อยในพวกแบบ TikTok นะหรือว่าตัว YouTube Short อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนี่คือตัวอย่างที่สามารถที่จะทำเงินเนี่ยได้ทันทีนะครับสำหรับตัวที่เป็น ChatGPT 5 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกเพิ่มเติมนะครับว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่านอกจากว่าเราเนี่ยนะครับใช้ ChatGPT เลยนะฮะเราทำวิดีโอทำอะไรได้อีกนะครับเราสามารถที่จะใช้ตัว ChatGPT นะครับโดยการไปที่นะครับ sora.com นะครับคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจ่ายเงินนะครับแล้วก็ใช้ตัว ChatGPT อยู่นะครับคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณสามารถที่จะทำวิดีโอได้ด้วยนะคุณก็เข้ามาที่ตัวที่เป็น sora.chatgpt.com นะครับนี่เขาก็จะเป็นทั้งวิดีโอทั้งภาพอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะผมแนะนำให้เพิ่มเติมนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะมีตัวภาพต่างๆคุณสามารถที่จะเลือกดูได้นะครับนี่นะฮะ โหลดช้าอยู่เหมือนกันนะครับนี่ก็คือเป็นภาพเห็นไหมฮะในภาพโฆษณาต่างๆนะครับวิดีโอเดี๋ยวใครไม่เคยเข้ามาดูว่าเอ๊ะนะฮะวิดีโอเนี่ยที่ทำจาก AI เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับไอตัวที่เป็น ChatGPT เนี่ยนะครับคุณก็สามารถเข้ามาได้ว่าคุณก็เข้ามาที่โซล่านะครับเห็นไหมเนี่ยครับวิดีโอค่อนข้างที่จะคมชัดเลยนะครับนะนี่นะครับวิดีโอต่างๆนะฮะนี่คือวิดีโอที่ โฆษณานะครับคุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูพวกวิดีโอโฆษณาต่างๆได้นะครับเห็นไหมนะครับนะเขาก็จะมีคำสั่ง prompt ต่างๆตรงนี้ให้นะครับสามารถแก้ไข edit prompt พวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพแล้วก็วิดีโอนะครับก็จะมีตัวที่สามารถที่จะใช้งานได้นะใครที่ใช้ตัว ChatGPT อยู่นะแล้วไม่รู้ว่าเออนะฮะมันสามารถใช้ทำวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนนะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวที่เป็น ChatGPT ของเรานะครับตัวนี้นะครับมันทำอะไรได้อีกนะครับคุณกดมาที่ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหมครับคือความสามารถของมันเนี่ยมันมีเยอะมากครับทุกคนนะเห็นไหมครับมันสามารถที่จะ เพิ่มรูปเพิ่มไฟล์ได้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับสามารถที่จะลิงก์ไปยัง Google Drive ได้นะครับและมีสิ่งที่เรียกว่า Agent Mode ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นโหมดที่มันสามารถทำงานอัตโนมัติได้นะคุณสั่งมันไปเสร็จปุ๊บนะครับนะคุณก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะเขากลับมานะครับแล้วก็ดูว่าให้มันทำอะไรให้เรานะครับ Deep Research นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะคิดนะครับให้เราเนี่ยได้ข้อมูลที่ลึกเข้าไปอีกนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทางนักวิจัยเนี่ยก็จะใช้กันบ่อยนะครับสามารถที่จะสร้างภาพได้นะครับนะแล้วก็นี่โหมดสำคัญก็คือสามารถที่จะ ให้มันเนี่ยนะครับสอนเราได้ด้วยนะครับ study and learn นะครับ อันนี้เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ คุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ใครถ้าเกิดว่าสอนการบ้านอันนี้นะครับ คุณสามารถที่จะใช้อันนี้ได้นะครับ แล้วก็ web search นะครับ ค้นจากเว็บได้นะครับนะ อันนี้ก็มีเยอะนะครับ ไป connect ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ด้วยนะครับนะ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยได้เห็นไหมนี่นะครับ voice mode นะครับ นะคลิกไปนะฮะก็สามารถที่จะพูดได้นะครับนะ นะเห็นปะคลิก <laughs> มันบอกคิดไปสามารถที่จะพูดได้นะครับ อันนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะกดตรงนี้แล้วก็พูดเสร็จปุ๊บมันก็จะพิมพ์ตามคำพูดเราไปนะครับอ่ะไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็ใช้ voice mode มาผมคลิกไปนะ ที่จะคุยกับตัว ChatGPT ได้ อันนี้ใช้ได้ทั้งผ่านทางมือถือแล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ สวัสดี GPT
สวัสดีครับครูยูได้เลยครับ จะคุยผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ยินดีทั้งนั้นเลย เราจะคุยกันให้คึกคักและตรงไปตรงมาแบบไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ ถ้ามีอะไรอยากคุยต่อก็บอกได้
จงบอกจุดเด่นของ ChatGPT 5 ให้หน่อย
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า ChatGPT 5 หรือ GPT 5 นี่มันเด่นตรงไหนบ้าง อย่างแรกจุดเด่นที่สุดเลยคือ มันพัฒนาขึ้นอีกขั้นในเรื่องของความฉลาดในการคิดวิเคราะห์ เหตุผลเดี๋ยวผมสรุปแบบตรงไปตรงมาให้ชัดๆเลยนะ จุดเด่นของ GPT-5 ก็คือมันเก่งขึ้นในเรื่องการคิดวิเคราะห์เชิงลึก สามารถตอบอะไรที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนเยอะ แล้วก็รองรับทั้งข้อความภาพเสียงและวิดีโอในโมเดลเดียวกันแบบครบวงจรเลย สรุปง่ายๆ คือถ้าอยากได้อะไรที่คิดซับซ้อนขึ้น ตอบได้ฉลาดขึ้นรองรับการใช้งานหลายรูปแบบ GPT-5 ก็เป็นตัวเลือกที่ชัดเจนเลยครับ ไม่มีการอ้อมค้อมเลย
ผมอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ผมจะทำเงินจากตัว ChatGPT 5 เนี่ยได้ยังไงครับ ขอแบบได้เงินจริง ๆ เลย
โอเคครับครูยูเรามาพูดกันแบบไม่อ้อมเลยดีกว่า ถ้าจะหาเงินจาก GPT-5 ในไทยแบบเอาเงินจริง ๆ นะครับ 1. บริการสร้างคอนเทนต์มัลติมีเดีย GPT-5 เก่งเรื่องทำคอนเทนต์หลายรูปแบบ คุณสามารถรับงานทำวิดีโอสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ ในไทยได้เลย เช่น คลิปโปรโมทสั้นๆหรือวิดีโอสอนใช้งานสินค้า แล้วคิดค่าบริการเป็นโปรเจกต์ 2. ขายคอร์สหรืออีบุ๊กเกี่ยวกับการใช้ AI เอาความรู้ที่คุณมีอยู่แล้วมาสอนคนอื่น คุณทำคอร์สออนไลน์หรืออีบุ๊กสอนวิธีใช้ GPT-5 สำหรับธุรกิจในไทย แล้วขายบนแพลตฟอร์มอย่าง Facebook หรือสอนผ่าน Zoom ก็ได้ รับรายได้โดยตรงจากผู้เรียนเลย รับทำ Prompt Engineering Service คุณรับจ้างช่วยคนอื่นคิดคำสั่ง prompt ให้เหมาะสมกับงานเฉพาะทาง เช่น ธุรกิจที่อยากใช้ AI แต่ไม่รู้จะเขียนคำสั่งยังไง คิดค่าบริการต่อชุด prompt ไปเลย ทำคอนเทนต์รีวิว GPT-5 และติด Affiliate สร้างคอนเทนต์รีวิวหรือสอนใช้ GPT-5 บน YouTube TikTok แล้วใส่ลิงก์ Affiliate ถ้ามีคนสมัครผ่านลิงก์คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่น บริการ consult ธุรกิจในไทยให้ใช้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพราะว่าบอกเยอะไปกว่านี้เดี๋ยวคนรู้เยอะ โอเคไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวที่เป็นผมคิดว่าน่าสามารถที่เป็นไอเดียให้เราได้นะ เราสามารถที่จะไปคุยได้ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะคุยผ่านเสียงนะ หรือว่าคุณสามารถที่จะแชทได้เห็นไหมนะครับ หรือว่าคุณจะโยนไฟล์เข้าไปแล้วก็ให้มันเนี่ยสรุปให้เนี่ยก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้ก็เจ๋งมากๆนะสำหรับตัวที่เป็น ChatGPT เนี่ยในยุคใหม่นี้ผมคิดว่าเราสามารถที่จะทำเงินได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรูปภาพที่ทำแล้วก็เอาไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆถูกไหมตัววิดีโอใช่ไหมครับที่ทำขึ้นมานะฮะเอาไปโพสต์แล้วก็ได้มีโอกาสทำเงินนะครับ แล้วก็อีบุ๊กนะครับนะไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ คุณก็สามารถที่จะ ทำเงินเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการที่ ใช้ตัว ChatGPT เนี่ยให้มาเป็นประโยชน์นะครับ สามารถที่จะพูดคุยกับเขา สามารถที่แชทคุยกับเขาได้นะครับ ระหว่างที่เราพูดคุยหรือว่าแชทคุยเห็นไหมครับ เขาก็จะมีเก็บ record ต่างๆเนี่ยไว้ด้วย อันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะอยากที่จะใช้ ChatGPT 5 หรือว่าใช้ไปแล้ว ChatGPT 5 เนี่ยเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์เนี่ยบอกครูได้นะครับทุกคน เนื่องมาจากว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะ วันแรกๆเนี่ยอาจจะมีติดๆขัดๆนะฮะ อาจจะมีล่มบ้างนะครับ ก็เป็นปกติของการที่ออกอะไรมาใหม่ๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอมันเสถียรแล้วนะครับ เราก็จะได้ใช้มันเนี่ยสนุกเพิ่มมากขึ้นนะครับทุกคนตอนนี้ผมครูยูไปแล้วนะครับ